สายมูห้ามพลาดเด้อจ้า แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดมุกดาหารช่วงนี้นะคะ ขอรีวิวอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าระบบเขาดันฟีดให้เราไปทางนี้ เฮาก็ต้องไปซะก่อนจ้ะ ขอเอาสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของจังหวัดมุกดาหารที่นะคะ หลายๆ คนมาก็ต้องแวะนะคะ สักการะกราบไหว้ขอพรนะคะ พี่น้องจ๋า มาเที่ยวมุกดาหารแล้วพลาดบ่ได้เด้อค่ะ มาเดินลอดท้องพญานาค เพื่อว่าเสริมสิริมงคล ชมวิวแม่น้ำโขง แล้วก็ประเทศลาวนะคะ สปป.ลาวได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า องค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปาลนาคราชตั้งอยู่บนภูเขาสูง อยู่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมจ้ะพี่น้อง ก็จะเห็นนะคะ พระเจ้าองค์ใหญ่ พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์นะคะ แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในจังหวัดมุกดาหาร มาขอพร มากราบไหว้สักการะได้เด้อจ้า ถ้าว่าคำเว้าคำจาฟ้าสีสวยเว้าผิดกะขอโทษขออภัยเด้อจ้า เพราะว่าบ่ค่อยสันทัด แต่กะอยากจะรีวิวนะจ๊ะเนาะ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหาร และกะช่วงนี้ระบบเพิ่นดันฟีดให้มาแบบนี้นะคะ ฟ้าสีสวยก็เลยต้องนะคะ ได้กลับมานะคะ ในจุดเดิม จุดที่เราเคยนับนาทีในการรับชม เราเคยนะคะ มารีวิวนะคะ ในช่วงที่เรายังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะคะเนาะ ระบบเพิ่นให้ดันให้มานะคะ ว่านะคะ ในช่วงนี้เราก็ต้องรีวิวแบบนี้ เราก็รีวิวแบบนี้นะคะ นี่ก็คือหลักการในการทำคลิปของฟ้าสีสวยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมก็แล้วกัน ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะกราบไหว้สักการะขอพรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สักการะพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดา ศรีไตรรัตน์ และก็องค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปาลนาคราชนะคะ ตั้งอยู่บนภู